สวัสดีครับทุกท่านนี่น่าจะเป็นเกมที่สำคัญเกมหนึ่งแห่งฤดูกาลเลยก็ว่าได้นะครับนำทุกท่านมาที่ซานซิโร่สเตเดียมแห่งนี้ครับ ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นเหลือเกินนะครับคุณอดิศรพึ่งยาพร้อมด้วยผมสาธิตกรีกุลครับพร้อมที่จะทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายแล้วครับ เกมกำลังจะเริ่มแล้วครับอินเตอร์มิลานเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่น
สเตฟานเดอฟิต
ต่อบอลกันอยู่ใกล้ๆนะครับ และตอนนี้อินเตอร์มิลานตั้งเกมบุกของพวกเขาขึ้นมาแล้วครับ
เชโก้ คริสเตียโนโรนัลโด ลอยส์ คริสเตียโนโรนัลโด
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ
เชโก้ ฮาคาน คาฮาโนกลู
เอาละครับโอกาสของเขาที่จะเปิดบอลเข้าไปในเขตโทษแล้วครับ ดูนะครับเขาพยายามอย่างดีที่สุดแล้วครับมันน่าจะเป็นประตูเหลือเกินครับแต่บอลมันข้ามคานไปไม่น่าเชื่อ ดูนะครับชิปบอลไปให้กับเพื่อนร่วมทีมได้สวยครับ ผู้ตัดสินไม่เป่า ผู้เล่นของอินเตอร์เป็นฝ่ายฟาวล์ครับ การพุ่งเข้าไปเสียบอย่างนี้ถือว่าเป็นการเล่นอันตรายเอามากๆเลยครับ
จังหวะเข้าบอลพลาดไปนะครับไม่เจอบอลเลยครับโอ้โหฟาวล์ครับ
ลูกนี้มงต่อได้ดีเลยนะครับทีมของพวกเขายังได้ครองบอลต่อครับ โอ้บอลมันหลุดออกนอกกรอบไปเยอะเลยครับ มาแล้วครับบอลขึ้นไปครับทำให้ทีมยังเป็นฝ่ายได้ครองบอลต่อ แล้วก็มงหนุนขึ้นหน้าไปครับ
ฮาคาน คาฮาโนกลู เชโก้
จังหวะนี้คริสเตียโนโรนัลโดล้ำหน้าครับ
เชโก้
นี่ครับตักบอลสูงขึ้นหน้าไปได้ดีครับ
คริสเตียโน โรนัลโด เชโก้
บอลผ่านมาแล้วครับ ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ นี่ครับดูจากอีกมุมครับประตูนี้ อินเตอร์เป็นฝ่ายออกนำไปแล้วนะครับหลายคนอาจจะไม่คิดมาก่อนเลยครับ
โรนัลดินโญ่ กริสมาน
ลูกนี้เชื่อมเกมกันได้ดี แล้วก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ สาตูพุ่งไปคว้าไว้ได้เลยครับ และผู้ตัดสินก็ให้ทดเวลาในครึ่งแรกนี้3 นาทีครับ
คริสเตียโน โรนัลโด
โอ้โหลูกนี้ดูยากจริงๆนะครับแต่ธงถูกยกขึ้นมาแล้วครับดูแล้วกองหลังก็ยิ้มอ่อนเลยครับตอนแรกพวกเขาอาจจะคิดว่าธงมันจะไม่ถูกยกขึ้นมาแล้วครับ เอาละครับหมดครึ่งแรกครับนักเตะเดินกลับเข้าห้องพักกันแล้วครับ ตอนนี้เกมในครึ่งหลังเริ่มแล้วครับ
ริคาโด กาก้า ลอยส์
โอ้โหเล่นรับส่งต่อบอลกันอย่างนี้มีเซฟได้ไม่น่าเชื่อครับ เป็นลูกทุ่มของพวกเขานะครับแล้วก็ต้องพยายามทำให้เร็วที่สุดแล้วครับ แล้วลูกทุ่มของเขาครับโดนฝั่งตรงข้ามตัดไปได้แล้ว
ลอยส์ ฮาคาน คาฮานกลู
เขาทำชิ่งกันอยู่ครับ โอ้นี่เป็นอกและเขาก็เซฟไว้ได้อีกแล้วครับ
Sostituzione in corso.
เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดบอลเข้าไปแล้วครับ ลูกยิงลูกนี้ของเขามันเหินข้ามคานไปครับ
มัตฮุมเมลส์ มาโกลอยส์ มาเซโล
โอ้ดูครับรับส่งต่อบอลกันไปนี่ฝั่งตรงข้ามได้แต่งงและจังหวะนี้เขาได้ลุ้นเลยครับและลูกนี้เป็นประตูครับ จะมาดูกันแบบชัดเจนอีกครั้งนะครับบอลเข้าไปตุงตาข่ายเลยครับ
Il marcatore per la Juventus è al 72esimo minuto, il numero 4, Marcelo.
ลูกากู ฮาคาน คาฮานกลู ลูกากู ฮาคาน คาฮานกลู
โอ้โหมีพื้นที่ว่างเลยครับพร้อมที่จะเปิดเข้าไปแล้ว
ลูกากู
ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ นี่ครับดูจากภาพช้ามุมนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับเป็นประตูที่สวยงามครับ เริ่มเกมขึ้นมาอินเตอร์มิลานก็ได้เฮแล้วครับพวกเขาได้ประตูขึ้นนำแล้ว เขาพยายามที่จะตักบอล ลอยขึ้นสูงไปนะครับแต่ไม่สูงพอ เอาละครับเข้าสู่ช่วง5นาทีสุดท้ายของเกมแล้วครับ พวกเขายังพยายามที่จะครองบอลกันอยู่ต่อไปครับแล้วก็ต้องพยายามที่จะหาจังหวะและโอกาสนะครับซึ่งดูแล้วไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
Ci saranno 3 minuti di recupero.
เกมจบลงแล้วครับเป็นชัยชนะของอินเตอร์มิลาน